สวัสดีครับ สวัสดีช่วงประมาณจัก 4 โมงครึ่งนะครับ ประมาณนี้ แดดยังแฮงอยู่ครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งไอ้ลอบดักปลานะครับ มาใส่ไว้มื้อวานนะครับ หว่างเช้าบ่ได้มายามนะครับ ไปนะครับ ไปลุ้นเบิ่ง ลักษณะของลอบนี่ย่านแต่งูกับเต่าเด้อครับ สิเข้า เพราะมันเคยนะครับ เห็นหัวอยู่ไวๆนะแม่นอีหลีครับ โอ้ย <laughs> เต่าเข้าแล้วครับตัวหนึ่ง โอ้ย จังใดเนาะ แม่นอีหลีครับ เดาไว้บ่ผิดเลย เอา มาเลยเต่า เต่าสามตัว สี่ตัวครับ โอ้ โอ้โห คักเลยเต่า ง่ายง่ายง่าย ง่ายออก ง่ายออก นี่นะ แต่เต่าอ่อยต่อยเลยนะครับ โอ้โห พุ่นนะ สี่ตัวนะครับ ไป สิปล่อยเต่าก่อนนะครับ อันนี้ก็เต่าแล้วครับนี่ พุ่น โตบักใหญ่แล้วครับ เพิ่นมาอาศัยอยู่ในคอกใส่ไก่นี่ครับ เอาไปลุ้นเบื้องหลังนี่ครับ หลังนี้ใส่ไว้ในนา เป็นจังใดบุ มันจังเห็นงูติดแล้ว <laughs> งูเข้ามาติดอยู่ตัวหนึ่งครับนี่ เออ จั่งใดล่ะ มิดซีรีนะครับ บ่ถืก บ่มีแต้มนะครับ เอา สิลองเปลี่ยนหมายใส่นะครับ สิลองเบิ่ง ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งหลังนี้ครับ มิดซีรี สิแม่นเต่าเด้อ
ถืกแล้วบ่
ถืกแต่เต่า บ่ถืก
เอาลงไปดิมัน
โอ้ ใส่มานี่เต่า คันเอาอีหลีเนี่ยเรา 10 กว่าตัวแล้ว
บ่หากินบ่
หลายคัก ส่ำกำปั้นนี่กำลังหลายคัก เต่าเด้อเต่า ไป ปูขึ้นครับ บ่มาน บ่มาน มานแต่เต่า นะครับ ยามมาแล้วครับ สองหลัง อันนี้หลัง 5 ห่วงนะครับ อันนั้นหลัง 10 ห่วง บ่ถืกครับ บ่เหมาะนะครับ ลอบจั่งซี้น่าสิไปใส่อยู่ในป่าในถ้ำนะครับ น่าสิเหมาะกว่านะครับ ใส่จั่งซี้บ่ถืกครับ ปลาบ่เข้านะครับ ครับ อีกช่วงหนึ่งครับ น่าสิเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ อันนี้น่าสิเข้า อันนี้หน้าฝนนะครับ ปลา มาวางไข่ใหม่ๆ นะครับ เห็นหลายคอกแล้วครับในนานะครับ ก็เลยเอามาลองเบิ่งเนาะ เอ้า บ่เป็นหยัง <laughs> ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง บ่ถืกบ่หมานก็บ่เป็นหยังเนาะ เอาไว้ใส่พุ้นละ จักตอนใดบุ <laughs> เอาไปเก็บก่อนครับ คือสิบ่ได้มายามอีกดอกมานะครับ ช่วงนี้ปลาออกลูกออกเต้าแล้วล่ะครับ แพร่ลูกแพร่เต้าแล้วนะครับ นิ่งแล้ว อ่ะ โอเคครับ <coughs> เช้านี่ โอ้ ไหนแลงนี่นะครับ บ่หมานครับ จั่งใดฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับเพจอีสานบ้านโนนทองหลางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ